อักษรกลาง
สูงกลางต่ำนี้อักษรไทยมีสูงกลางต่ำแบ่งเป็นสามหมวดให้จำอักษรไทยมีต่ำกลางสูง
โออักษรสูงอักษรสูงมีสิบเอ็ดตัวขวดของฉันห่อผ้าใส่ถุงฝากเศรษฐี โออักษรกลางอักษรกลางนั้นมีเก้าตัว ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนบากโอ
และนอกจากนี้เรารู้ดีเป็นอักษรต่ำสามหมวดรวมกันพยัญชนะสี่สิบสี่ตัวสามหมวดรวมกันพยัญชนะสี่สิบสี่ตัว
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่มีเรื่องอักษรกลางมาฝากน้องๆด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับ อักษรกลางมีทั้งหมดเก้าตัว ประกอบด้วยพยัญชนะกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอปะตัก บอใบไม้ ปอปลา และออ่าง เรามาดูตัวอย่างคำที่เป็นอักษรกลางกันนะครับ เริ่มจากกอไก่ เช่น ไก่ จอจาน เช่น จิก ดอเด็ก เช่น เด็ก ตอเต่า เช่น เต่า ดอชฎา เช่น ชฎา ตอปะตัก เช่น ปะตัก บอใบไม้ เช่น บิน ปอปลา เช่น ปาก ออ่าง เช่น โอ่ง เมื่อรู้ว่าพยัญชนะอักษรกลางประกอบด้วยอะไรบ้างแล้ว เรามาดูกันนะครับว่าถ้านำอักษรกลางไปผันจะผันได้อย่างไร แต่ก่อนที่จะไปดูการผัน น้องๆตอบได้ไหมครับว่าวรรณยุกต์มีกี่รูป กี่เสียง มาดูเฉลยกันนะครับว่าตอบถูกหรือเปล่า วรรณยุกต์มีทั้งหมดสี่รูปคือ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวา ส่วนเสียงมีทั้งหมดห้าเสียง คือ สามัญ เอก โท ตรี และจัตวา เสียงสามัญคือ เสียงที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ เสียงเอกคือ คำที่มีรูปวรรณยุกต์เอก เสียงโทคือ คำที่มีรูปวรรณยุกต์โท เสียงตรีคือ คำที่มีรูปวรรณยุกต์ตรี เสียงจัตวาคือ คำที่มีรูปวรรณยุกต์จัตวา รู้จักรูปและเสียงของวรรณยุกต์แล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ เล่นเกมสนุกๆไปแล้ว เรามาดูการผันอักษรกลางจากตัวอย่างต่อไปนี้กันนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มฝึกผันกันเลยนะครับ เริ่มจากคำว่า กา ผันได้เป็น กา กา ก้า กา กา คำว่า ปู ผันได้เป็น ปู ปู ปู้ ปู ปู คำว่า เตา ผันได้เป็น เตา เต่า เต้า เต๊า เต๋า คำว่า เดียว ผันได้เป็น เดียว เดี่ยว เดี้ยว เดียว เดี๋ยว เมื่อน้องๆรู้จักการผันอักษรกลางกันแล้ว เรามาฟังสรุปเรื่องอักษรกลางกันนะครับ อักษรกลางมีพยัญชนะทั้งหมดเก้าตัว คือกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอปะตัก บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง การผันวรรณยุกต์อักษรกลาง อักษรกลางสามารถผันได้ห้าเสียงครับ คือ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา รู้จักอักษรกลางและการผันวรรณยุกต์อักษรกลางแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ กับอักษรกลาง สนุกกันหรือเปล่า คราวหน้าเราจะไปดูอักษรสูงกันนะครับ ว่ามีพยัญชนะอะไรบ้างและผันอย่างไร แล้วพบกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ